เอาละมาลูกมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมามาด้านนี้มาเออมาอันนี้เบอร์สิบสามมาด้านนี้เอาอันนี้เบอร์สิบสี่ต่อเบอร์สิบสามเลยอันนี้เบอร์อะไรเออสิบห้าต่อตรงนี้เลยเอาช่วยจัดเลี้ยงเบอร์เลยเอาละลูกสาวใครหลานสาวใครดูกันเอาเองหมายเลขสองไปด้านนู้นเลยหมายเลขสองไปด้านนู้นเลยเอามาเลยมาหมายเลขสิบมาขึ้นมาแล้วหมายเลขสิบขึ้นมาเอาเอออุ้ยอุ้ย มาขึ้นมาเออเอาหมายเลขสิบไปดูเอาหมายเลขสิบตรงไหนหมายเลขสิบมาด้านนี้มาด้านนี้เออหมายเลขหกมาด้านนี้ลูกหมายเลขหกมาเอาเอาเอาหมายเลขหกเอาจัดแถวหน่อยแล้วจัดแถวหน่อยเอาละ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 เอา เอาเอาเอาครบหรือยัง ครบหรือยัง เอาไปไหนตัวน้อยไปไหน <laughs> ตัวน้อยไปไหนแล้ว เอาขึ้นมารับรางวัลก่อนเอาหอบไปแล้วดีกว่ารางวัล <laughs> เอาพร้อมหรือยัง เอามาลัยครับเชิญเลยครับจะมอบมาลัยหนูน้อยเชิญเลยครับรอบสุดท้ายเบอร์อะไรบอกเลยครับเบอร์สุดท้ายบอกเลยครับบอกเลยเอาเพิ่มเพิ่มใครจะเพิ่มเบอร์สุดท้ายเพิ่มเลยนะครับ เอาเลยเอาเอารับเลยรับเลยเอาเอาเบอร์อะไรช่วยช่วยดูมาลัยก่อนช่วยดูมาลัยช่วยดูมาลัยก่อนแล้วรับมาลัยให้เด็กก่อน เอาตอนนี้เป็นกระดาษก็มีนะครับเป็นกระดาษเขียนมาเพราะมาลัยไม่ทันนะครับ เอานี่เบอร์อะไรลูกดูดูด้วยช่วยดูด้วย อ่าช่วยดูที่เบอร์เบอร์สิบเอ็ด เอาสิบเอ็ดอยู่ไหนเอ่ยเอาเอาถือไว้ลูกถือไว้ ตอนนี้กระดาษที่เป็นคะแนนทั้งหมดนะครับเพราะว่าขายไม่ใช่ขายมาลัยมาแล้วนะครับขายมาเนี่ยอย่างสิบเอ็ดเนี่ยสองร้อยคะแนนเนี่ยนะเขาจะเขียนเป็นกระดาษมาเลยนะครับตอนนี้เอาส่งมาเลยส่งมาเลยระวังไฟด้วยระวังไฟเด็กด้วยระวังไฟให้เด็กด้วย อ่าเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดเอาเร็วช่วยช่วยรับหน่อยเร็วช่วยรับหน่อยเอามาเลยเอาแล้วเอาแล้วเอาละเอาละ เอาเอาเอาลูกหลานใครดูเลยเออดูเลยดูเลยถือไว้ถือไว้เอามาเลยนะครับส่งมาเลยส่งมาเลยส่งมาเลยอ่าแล้ววัดปากแควเราศาลาเสร็จครั้งนี้แหละไม่ต้องกลัวเออเอามาส่งมาเบอร์อะไรบอกเลยครับบอกเลย เออเอาเอา เอาละเอาละถือไว้ถือไว้ถือไว้ ถือไว้เลยถือไว้เลยเอาละถือไว้เลย ถือไว้เลย <laughs> เอาแล้วไม่รู้ใครเป็นใครถือไว้เอาเอาไปนับเป็นเบอร์เบอร์บอกเบอร์ให้ชัดเจน บอกเบอร์ให้ชัดเจนบอกเบอร์ให้ชัดเจน เอาละผู้ใหญ่พร้อมแล้วผู้ใหญ่มอบตุ๊กตาให้เด็กเลยมอบตุ๊กตาให้เด็กก่อนเดี๋ยวจะเขินเอาเลยถือไปเองเลยไม่ต้องมีใครส่งแล้วถือไปเลยทั้งกระสอบมาแล้ว เอาละ เอาละเออเอาเลย เอาละตัวไหนตัวนั้นเลยเอาผู้ใหญ่แบกหาไปเลยแจกเลยผู้ใหญ่ เอาแล้วแม่ เบอร์นี้กันว่าเดินจริงเลย <laughs> เบอร์สามนี่นี่เบอร์สามอยู่นี่ เอาละวะนี่เขาแจกตุ๊กตากันด้านนี้นี่เขาแจกตุ๊กตากันด้านนี้เอาเอายืนรอตรงนี้เออรอตรงนี้เอาหอบหนึ่งตัวเออหอบไว้เออ เอาละ เอาละ หอบไว้เลยหอบไว้ เอาละหอบไว้มีอะไรแจกเลยแจกเลยเอาละมีอะไรแจกเลย ถ้าคะแนนอนุรวมเสร็จแล้ว สักพักหนึ่งนะสักพักหนึ่งอ่ะพอไหมพอไหม พอไหมเอาช่วยกันแจกช่วยกันแจกไม่ต้องพิธีรีตองมากละเอาละ ครบแล้ว ครบแล้ว มีอีกไหมพวงมาลัยมาดีนี่นี่รับพวงมาลัย รับพวงมาลัยรับพวงมาลัยเออมีอีกไหมพวงมาลัย เออเออพวงมาลัยมีเอาส่งมา เอาละเที่ยวนี้ให้เด็กลงไปข้างล่างก่อนดีกว่าไหมเขาเขาจะได้ไม่เหนื่อยพักตรงนี้เออเดี๋ยวเรียกใครค่อยขึ้นมาห้าคนสุดท้ายเอาละตอนนี้พักผ่อนก่อนหมดแล้วยังเอายังไม่หมดส่งมาส่งมาเบอร์อะไรเอ่ยเอารับมารับมารับมาเดี๋ยวเราใช้เด็กพักก่อนก่อนที่จะประกาศห้าคนสุดท้าย เพราะว่ายืนข้างบนเหนื่อยแล้วล่ะหอบตุ๊กตาขึ้นไปพักข้างล่างก่อนเอาผู้ปกครองรับไปเอาละ เอารับเลยนะครับแล้วเตรียมส่งขึ้นมาถ้าเป็นเบอร์เราก็ส่งขึ้นมากันละกันห้าคนสุดท้ายเอาละเอาละเอารับไปก่อนขอบคุณมากครับสำหรับมาลัยรวมเสร็จแล้วส่งมาเอาโบกไม้โบกมือเรียกกันอยู่ตรงไหนเอาละ เอาละเอา เออ